สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านวันนี้ผมอยู่ตะวันออกสุดของประเทศไทยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีผมอยู่บนพื้นที่คอกวัวระดับตำนานนะครับบอยอุบลห้าสิบล้านเคยนอนอยู่ตรงนี้ เจ้ารักแปดล้าน เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือคอกวัวระดับตำนานนะครับวันนี้ ที่นี่จะมีอะไรให้เราดูบ้างเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในครับเชิญครับ อันนี้คือตรงที่เจ้ารักศพประสบอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับคือจุดนี้แต่ว่า ด้านในคือ ชูวิทย์ฟาร์มนะครับเดี๋ยวตอนนี้ น่าจะเป็นท่านสสชูวิทย์นะครับเดินมา เมียนตัวนี้ มาเจอสสดีสวัสดีครับท่านสสครับ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้ครับเพื่อนเชาวของเราได้รับเกียรติเข้ามาเยี่ยมเยือนข้อระดับตำนานอย่างบอยวนห้าสิบล้านหรือว่าเจ้ารักนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพบกับท่านสสนี่ ครับผมอยู่บนคอกวัวระดับตำนานและคนระดับตำนานนะครับสวัสดีครับท่านสสครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ท่านสสยังคงอุดมการณ์เดิมนะครับวัวเพื่อพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ชีวิตฟาร์มจะมีอะไรให้ชมบ้างนอกจากวัวงาม ที่ที่เราเพิ่งซื้อเข้าคอกเดี๋ยววันนี้ท่านสสชม พาพี่น้องเกษตรกรชมด้วยนะครับ
ครับ อันดับแรกก็จะให้เบิ่ง คอก งัวสัมมปิ
มาสามปี
นี่
มาเอียงเนาะสามปีบ่ดิ
งัว งัวแคะ
อ๋อ
นะครับนี่งัวแคะ นะครับมีสารพัดแคะครับ
อืม
มีสารพัดแคะครับ
อ๋อนี่คือคือคือแค่อย่างเดียวใช่ไหมครับข้อนี้
เออ เออนี่นี่นี่แคะอย่างเดียว
อ๋อ
คำว่าแคะโมเมนจับบ่ได้เด้อ
<laughs> บอเป็นคืนเลยดิ
เออแคะนี่คือเตี้ยนะครับแคะคือเตี้ย มีสารพัดครับ แบงกัดงัวไทยนะครับ การที่พัฒนาผสมพันธุ์ไปเรื่อยๆให้มันแค่
อ๋อคือคือจะเน้นให้เป็นวัวแคะเลยใช่ไหมครับ
นะครับ เออนั่นๆออกใหม่ๆตัวน้อยๆนั่น
โอ้โอ้ โอ้นี่คือผลงานที่ที่จะเป็นแคะล่าสุดใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ตัวนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรครับ อ๋อ
อ่า
คอกวัวแคะตัวนี้แคะเน้นๆครับทีนี้
ครับครับ ครับ แล้วก็มี บีฟมัสเตอร์นะครับ
โอ้ อันนี้คือวัวเกรดพรีเมียมนะครับ
ครับ
โอ้บีบัตเตอร์
ก็จะมีบาซินหูยาวนะครับ
อืม
มีบาซินหูยาว
บาซินคือ คือตัวอยู่ด้านหลังนู้นนะครับ
ครับ
อืม
เรามีวัวทุกสายพันธุ์ แล้วก็จะมี นี่ครับแม่พันธุ์ นะครับแม่พันธุ์
โอ้ อันนี้อันนี้เลือดร้อยใช่ไหมครับ
เลือดอันนี้เลือดร้อยบาเล่นะครับเลือดร้อยบาเล่
โอ
แล้วก็จะมีแบงกัส
้
นะครับ
โอ
มีแบง้กัสมีชาโลเล่
โอ้โห
นะครับ
ดูนะครับด้านหลังก็มี
นะครับมีแบงกัสมีชาโลเล่ นะครับ
อืม
แล้วก็จะมีวัวขุน
อ๋อนี่คือวัวขุน
นะครับวัวขุน
อันนี้วัวขุนวัวเนื้อนะครับนี่
ตัวเนื้อครับอันนี้
โอ้
ขายกิโลละร้อยซื้อกิโลละร้อยครับ
หมายถึงว่าซื้อมาลอยกับขายลอยป่ะครับ
แม่
อ๋อจะคุ้มหรือครับสัน
เออซื้อตัวน้อยซื้อตัวน้อยไปเลี้ยงครับ
อ๋อ
เลี้ยงไงแล้วก็มาขายขึ้น
อื
เออว่าซื้อร้อยขายร้อย
ม อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับซื้อร้อยขายร้อย
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ นะครับ
อันอันนี้มันชาโลเล่เนื้อพรีเมียมนี่สสครับ
ชาโรเล่เนื้อพรีเมียม
โอ
เป็นวัวขุนนะครับ
้ โอ้เอามาขุนครับเป็นสสเอามาขุน
ครับ
โอ้ดู
อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือวัวขุนนะครับ
อ๋อนี่คือเกรดวัวขุนนะครับเนี่ย
นะครับวัวขุน
โอ้นี่นี่นี่
ใครสนใจจะไปเลี้ยงก็มาซื้อเอา เลี้ยงวัวเสร็จก็เอามาขายคืน
อืม คือคือซื้อจากนี้ไปแล้วก็กลับมาขายคืนได้ใช่ไหมครับ
เออซื้อไปแล้วขายคืน
อืม
นะครับอันนี้คือวัวขุนวัวขุนนะครับเดี๋ยวเราไปดู วัวบามันครับ
เดี๋ยวนะสสสสโอเคครับงาน
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบามันแดงครับ จะถูกจะแพง เอาแดงไว้ก่อน นี่คือสโลแกนของ ชาวงัวอุบลราชธานี นี่คือ อเมริกันบามันแดง
อือหือ
นะครับที่เราพัฒนาอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มีสวยๆครับรุ่นนี้รุ่นยานม อายุแปดถึงสิบสองเดือน
อ๋อ อันนี้คือพร้อมจำหน่ายใช่ไหมครับสสครับเนี่ย
นะครับ อันนี้พร้อมจำหน่ายนะครับแต่ว่า ถามว่าอยู่กับเบิ้งได้แต่ว่าบ่ได้ขาย ให้เบิ้งได้เออเมื่อไหร่อยู่จังมาคุยกัน
โอ
นะครับ
้
นะครับอันนี้ก็เป็นแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูก
อันนี้เรียบร้อย
นะครับอันนี้เป็นวัวหย่านม
อ๋ออันนี้อันนี้คือกลุ่มของแม่ลูก
เออ เออตัวนี้ก็ประมาณแปดถึงสิบสองเดือน อันนี้ก็จะเป็นแม่ลูกนะครับ
อืม อืม โอ้สวยนะชุดนี้ ออกไปลูกขับไปขับขึ้น วัววัวหลุดครับตอนนี้เดี๋ยวจะให้ ทีมงานเก็บ อืม แล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาชมครับ
อ่า ครับ ต่อไปก็จะเป็นชาโลเล่ชาโลเล่
โอ้ โหนี่นี่พ่อพันธุ์ครับท่านสสเนี่ย
ครับครับ ชาโลเล่นะครับ จะเป็นแม่พันธุ์
อืม
นะครับ มีแม่พันธุ์ขายครับ
โอ้โหแม่พันธุ์ก็มีนะครับ
มีงัวทองมีงัวแม่ลูกแล้วแต่มัก นะครับก็เป็นชาโลเล่เป็นงัวเนื้อ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นงัวต้นน้ำสามารถเลี้ยง
อืม
เอาลูกนะครับแล้วก็เอามาขุน
อืม
ส่วนทางนี้จะเป็นงัวเลือดร้อย อเมริกันบรามันเลือดร้อย สำหรับผู้ใดที่อยากได้งัวไปคุ้มฝูง เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
อืม
นะครับซื้อมือนี่ อีกสามปีกับกำไร แล้วก็เสื่องงัวอยู่ในฟาร์มเฮาไปเบิดแล้ว
อืม
พ่อสิปลดระว่างเนี่ย ราคาเพิ่นก็แพงขึ้นคือเก่า เออนะครับ ก็สิเพิ่นก็ตัวใหญ่ขึ้นน้ำหนักเพิ่นก็หลายขึ้น เฮาก็สามารถผลิตเนื้อได้นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งลูกผสม อเมริกันบรามันนะครับ บรามันแดง นี่คือลูกผสมครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับที่กำลังพัฒนาอยู่ นะครับมีทั้งตัวผู้ตัวแม่
โอ้โหนี่ โอ้โหนี่คือเอฟนะครับ
นะครับ
นี่วัวเอฟนะครับเนี่ย
นะครับจะถึงจะแพงเอาแดงไว้ก่อน นะครับอย่างนี้นี่คือลูกไอ้มดแดง
โอ
นะครับลูกไอ้มดแดง
้ นี่คือลูกลูกลูกของพ่อพันธุ์เลือดร้อย
ครับครับ
โอ้โห อันนี้คือคือคือเราจำหน่ายได้ทั้งหมดใช่ไหมครับท่านสสครับเนี่ย
อาจจะ ขายถูกโตครับ
โอ้
สโลแกนจำง่ายๆพี่น้องครับ บ่ซื้อบ่ขายบ่ตายก็ตกสั่งครับ เออต้องซื้อต้องขายครับ
อ่า
บ่ซื้อบ่ขายบ่ตายตกสั่งแน่นอน
โอ
บ่ได้เงินครับ
้
อันนี้ก็เป็น เลือดร้อย สีขาวสีเทานะครับ นี่เป็นลูกผสม
อ
พี่น้องก็มาเลือกืเบิ่ง
ม
เออนะครับฟาร์มเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าฮอดห้าโมงแลง
อืม
นะครับเปิดทุกวัน บ่มีมือหยุด นอกจากงัวแล้วก็มีควายครับเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งควายครับ อันนี้คือ
<laughs> นี่คือควาย
เออนี่ควายยานม นะครับควายยานม ตัวผู้ตัวแม่นี่เขาก็เลี้ยงขุนครับ ผู้ใดจะเอาไปทำพันธุ์ก็ได้
อืม
ราคาตัวหนึ่งสองหมื่นกว่าบาทครับเนี่ย
อืมควายราคาถูกมาก
ตัวละสองหมื่นกว่าบาทนะครับ
อืมท่านสสบอก
พี่น้องมาเลือกไปเฮ็ดพันธุ์ได้ นะครับ
โอ้ควายนี่ไม่แพงนะครับ
เป็นลูกที่เกิดจากแม่พันธุ์ในในฟาร์มครับทั้งนี้ก็เป็นแม่พันธุ์
อืมอันนี้อันนี้
นะครับเป็นแม่พันธุ์
อันนี้คือลูก
ครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ
ลูกเขาอันฟัง อ๋อส่วนนี้คือแม่พันธุ์นะครับเนี่ย โอ้โห
นะครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์ เป็นลูกเกิดนี่ลูกเพชรอุบล
อ๋อ
นะครับ นอกจากนั้นแล้วพี่น้องครับ เฮาสิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วเนี่ย ขี่เป็ดขี่หมูขี่งัวขี่ควายนี่ ขายได้ครับ นะครับ
โอ้อันนี้
ขี่เป็ดขี่หมูขี่งัวขี่ควายนี่ขายได้นะครับ อันนี้ห้องห้องกอกกระสอบขายครับขี่งัวครับ
โอ้
สามกระสอบร้อย นะครับ ขี่งัวขายได้ แต่ถ้าขี่โม่กับขี่คุ้ยนี่บ่เป็นทาครับ ถ้าขี่โม่กับขี่คุ้ยนี่บ่เป็นทานะครับ แล้วแล้วผู้ใดอยากรวยก็ขี่ข้านนี่ก็บ่เป็นทาอีกคือเอา นะครับเมื่อนี้ผู้ใดอยากได้ขี่งัวครับ มีเฟื่องมาแลกก็ได้ครับ หนึ่งสอบต่อหนึ่งก้อน พี่น้องเกษตรกรที่มีเฟื่องหลายๆอยากให้เขางามครับมาเอาขี้งัวเฮาไปใส่หน้าเอาเฟื่องมาแลกเอา
อืม อืม
ก้อนหนึ่งต่อสอบหนึ่ง นะครับมาแลกกัน ลอยเอาเฟื่องมาลอยก้อนเอาขี้งัวไปลอยสอบ
อู้
นะครับเฮาสิลด พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือเอาเฟื่องให้งัวกิน
อืม
งัวกินแล้วงัวขี่ออกมาก็เอาขี้มันไปใส่หน้า
อืม
นะครับก็สโลแกนก็บอกว่าเสร็จนาอย่าเผาฟางนะครับอันนี้คือชูวิทย์ฟาร์มพี่น้องมาเที่ยวได้ทุกวันเวลาเปิดตลอดนะครับตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงแลงครับ
อืม
มีงัวทุกสายพันธุ์ รับซื้อขายแลกเปลี่ยน พี่น้องมีงัวบ่งามพี่น้องอยากได้งัวงามพี่น้องก็เอามาเปลี่ยน นะครับคล้ายๆกับโชว์รูมรถยนต์ มีรถทุกยี่ห้อมีรถทุกสายพันธุ์ นะครับพี่น้องก็เอาจักรยานมาแลกปิกอัพก็ได้ นะครับเอาตุกๆมาแลกปิกอัพก็ได้ เอาปิกอัพมาแลกรถเก๋งก็ได้นะครับก็เชิญพี่น้องมาเที่ยวชูวิทย์ฟาร์มกันครับ มื้อนี้พาพี่น้องเลาะเบิ่งแล้วก็ถือโอกาสเนี่ย นะครับฝากพี่น้องครับ เลี้ยงงัว ปีนี้ครับ ปีที่แรกเนี่ยเฮาเลี้ยงงัวครับ ปีที่สองงัวเลี้ยงงัวครับ ปีที่สามงัวเลี้ยงงัวครับ ปีที่สี่งัวเลี้ยงเฮาครับ เลี้ยงวัววันนี้ อีกสามปีวัวจะเลี้ยงเราเป็นอาชีพเกษตรกรอาชีพเดียวที่พี่น้องสามารถบอกราคาขายเองได้ นอกนั้นมีแต่ไปถามเขาว่าซื้อกิโลเท่าไหร่ซื้อตันเท่าไหร่แต่ว่างัวเขาเนี่ยเขามาถามว่าสิขายโตเท่าไหร่ นะครับฉะนั้นฝากพี่น้องครับว่ากำลังมองหาอาชีพอยู่นี่ให้พี่น้องมาเลี้ยงงัวพี่น้องมาเลี้ยงควายครับ อย่างหน่อยๆก็เป็นสวรรค์บ้านหน้า ให้ชีวิตเท่านะครับมีความสุขอยู่กับงัวกับควายครับเป็นการออกกำลังกายซึ่งผมเนี่ยต้องย่างขึ้นย่างลงเนี่ยเมื่อเราเป็นเศร้าสามสิบรอบครับ เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ได้หมู่หลายๆนะครับมีหมู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก็มีหมู่หลายซึ่งประกอบสัมมาอาชีพเป็นเกษตรกรมีความสุขครับ
ครับวันนี้ยังไงยังไงเพื่อนชาววัวก็ต้องขอขอบคุณท่านสสชูวิทย์นะครับที่ให้เราได้เข้ามาคอกวัวระดับตำนานแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นบอยบนห้าสิบล้านแล้วก็รักแปดล้านนะครับ แล้วก็ได้ความรู้เยอะเลยนะครับฝากพี่น้องเกษตรกรเอาไปพัฒนาต่อแล้วก็อย่าลืมนะครับอำเภอตระการพืชผลมีฟาร์มดีซื้อร้อยยังก็โลละร้อย
ขายโลละร้อย
เออนี่หมองนี่หมองเดียวด้วยครับ แล้วก็มีทุกสายพันธุ์ให้เลือกนะครับ ก็ติดต่อท่านได้ครับเมื่อกี้ก็ท่านก็บอกเวลาเข้าเวลาเข้ามาซื้อมาอะไร
ครับเดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไปพี่น้องมีปัญหา
ครับ
นะครับอยากซื้องัวอยากขายงัวมีปัญหาปรึกษาได้ตลอดเวลา ผมสสชูวิทย์ ตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรทุกคนครับ พี่น้องปรึกษาได้อยู่จังหวัดใดโทรมานะครับ คิดบ่ออกบอกผู้แทนกุยเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไปทั้งล่างนะครับเด้อนะครับพี่น้องประสานมานะครับก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
เบอร์เบอร์โทรก่อนครับท่านสส
โอ้เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดหก แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเจ็ดหก แปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับโทรได้เลยครับเด้อปรึกษาเลยครับแต่จะโทรมายืมเงินก็ได้ครับ
เอาเอาท่านสสขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวลาไปครับอีกอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันสวัสดีครับ สสขอบคุณครับ